อ๋ออ๋ออ๋ออย่าเถียงกู
อ้าวอีหยังกูบ่ได้เถียง
กูบอกว่าอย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 ่าเถียงกูมึงบ่ฮู้ติ
กูเอาควายมาเลี้ยงกูบ่ได้เถียง นี่นี่ไหม
มึงบ่ฮู้ติมึงบ่ฮู้ติฮะมึงเถียงกูนั่นน่ะฮะ
อ้าวแย่หรือมึงบ้าตีกูบ่ได้เถียงกูบ่ได้เถียงกูเอาควายมาเลี้ยง เลี้ยงควายมันยากอีหลียากคักยากแน่เว้ยแดดก็ฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อน เฮ้ยดูนี่เด้อกินยานี่ได้ไปใส่เด้อมัดไว้นี่แหละ พักผ่อนก่อนฮ้อนแดด ยังเถียงกูได้ดอก โอ๊ยเนี่ยมึงก็มาหลายคัก ไป ไปพักเพื่อนเขาเนี่ย
ใจว่าทางนี้บ่เห็นฮอดมีซ้ำว่าสิเอาดาบมาใส่เอาบ่วงมาใส่มัน ติดกับแน่ก็บ่ได้โอ๊ยบ่ได้เฮ็ดกินเนาะหนูไปหานางพาก่อน ไอ้กระเทยน้อย
ฮะไม่ยัง
มาเฮ็ดอีหยังอ่ะ
กูก็มาเลี้ยงควายตัวพี่ควายกู
โอ้ยจะเป็นเพิ่นขยันเนาะซื้อเทื่อนี้เฮ็ดแต่ละเล่นอยู่ในบ้านพุ่นล่ะ
โอ้ยไม่ได้ขยันไปนั่นดอก
เข้าบ้านยามใดบัดนี้
ก็บ่โหคือกันควายกินหญ้าเสร็จ คือบ่เฟื่อนบ่นะ
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าเถียงกู
อ้าว อีหยังกูบ่ได้เถียง
กูบอกว่าอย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 ่าเถียงกูมึงบ่ฮู้ติ
กูเอาควายมาเลี้ยงกูบ่ได้เถียง นี่นี่ไหม
มึงบ่ฮู้ติมึงบ่ฮู้ติฮะมึงเถียงกูนั่นน่ะฮะ
อ้าว แย่หรือมึงบ้าตีกูบ่ได้เถียงกูบ่ได้เถียงกูเอาควายมาเลี้ยง
กูก็รู้อยู่ว่ามึงเอาควายมาเลี้ยงหั่นน่ะแต่มึงสิเฮ็ดแบบนี้บ่ได้
เอาอันแล้วมึงสิมาใส่กูเฮ็ดหยังล่ะโอ้ยมึงสิมาใส่กูเฮ็ดหยังแล้วว่ากูเถียงมึงน่ะ
ก็มึงบ่ควรเฮ็ดแบบนี้เข้าใจบ่มึงบ่ฮู้ติว่าเถียงกูฮะ
กูก็บ่ได้เถียงกูเอาควายมาเลี้ยงอีห่านี่บ่ฟังกูสักเทื่อบ่
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยไอ้มึงถืบตีนถืบตีนนี่อันนี้มันเถียงกู
โอ้ยแทนที่มึงสิว่าตรงๆกูได้อีปราบ
ก็กูบอกมึงแล้วเถียงกูมันสิห่างมึงเห็นมานี่นะแปรไม่แห้งบ่ดีบ่ดีอยู่นี่นะมึงสิยอมหาจะแตกแล้วมึงสิมานั่งพักมึงก็มานั่งพักซื่อๆ
มึงก็บอกกูดีๆกูได้ดอกอีจิบ่ว่าอย่ามาเถียงกูไอ้เถียงกูยังดอกกูว่าพี่สาวห่วยหัว
เดี๋ยวจอบตีปากอยู่เทื่อหนามึงอย่ามาพักเถียงกูเลยเด้อ
อ้า
มึงไปเลี้ยงควายไกลๆพูนเถียงกูห่างๆอยู่
อ้า เฮ้อบอกควายกลับบ้านหลักสวน
ไปนี่
ฮะ
เออ ห่านนั่งดีๆบ่เป็นเฮ็ดให้เถียงผู้อื่นห่าง เฮ้ย ยิ่งบ่เข้าเรื่อง